สวัสดีครับนี่รายการเสียงตามสายของโรงเรียนบ้านโคกมนของเราประจำวันจันทร์นะครับ สวัสดีครับ ผมคุณครูนิยมผามชานะครับ เกิดที่บ้านติ้วนะครับอำเภอหล่มสักจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับอ่าเป็นครอบครัวนะครับของคุณพ่อสิมมาผามชา คุณแม่ศรีไพผามชานะครับ ในครอบครัวนี้นะครับ พ่อกับแม่ก็ประกอบอาชีพเกษตรกรรมแล้วก็ค้าขายนะครับอ่าซึ่งที่หล่มสักบ้านติ้วก็จะมีอาอาชีพนะครับ การขึ้นหมากนะครับ ขึ้นมะพร้าวนะครับอ่าพ่อแม่ก็หารายได้จากตรงนี้นะครับอ่าก็คือเรื่องราวของอาการค้าขายก็คือขายมะพร้าวขายหมากใบพลูซึ่งคนสมัยก่อนจะชอบเคี้ยวหมากกันมากนะครับอ่าเพราะฉะนั้นคุณครูนิยมนี้มีครอบครัวก็คือพ่อแม่แล้วก็พี่อ่ารวมแล้วนะครับอ่าพี่น้องรวมกันคือเจ็ดคนนะครับคุณครูนิยมเป็นคนที่เจ็ดนะครับเป็นคนสุดท้ายนะครับอ่าในช่วงวัยเด็กนะครับอ่าก็ตั้งใจนะครับอ่าอยากจะเป็นทหารนะครับไม่ได้ตั้งใจอยากมาเป็นคุณครูครับแต่บังเอิญนะครับมีเรื่องราวผกผันนะครับอ่าคุณแม่ก็อ่าอยากจะให้ไปเรียนนะครับเรียนครูเพราะฉะนั้นอ่าแม่ก็ส่งเสียเรียนนะครับอ่าก็จะ ค้าขายโดยการขายหมากนะครับขายพลูนี่แหละอ่าส่งเสียเรียนสมัยนั้นก็จะเป็นวิทยาลัยครูเพชรบูรณ์นะครับ สามสิบสามจุดหนึ่งจุดสามจุดแปด นะครับปีสามสิบสามนะครับอ่านี่คือการเรียนครูนะครับอ่าก็เรียนครูในเอกสังคมศึกษานะครับอ่าก็เรียนครุศาสตร์นะครับสี่ปีนะครับครุศาสตร์สี่ปี พี่จะให้เจ้าขุนเมืองและทหาร ไปรวบรวมคนไทยที่อพยพจากจีนแผ่นดินใหญ่เข้ามาสมทบและไปตั้งค่ายทหารที่บ้านนครชุม และให้มันฝึกซ้อมฝีมือไม่ให้ขาด อีกอย่าง พี่อยากให้แม่เสืองคอยดูแลเสบียงให้พร้อม หากเป็นดั่งที่พี่หมายใจไว้ เท่านี้นครไทยของเรา ก็จะมีกำลังไปต่อสู้กับพวกขอมสมาดขนลำโพงได้ มีกิจกรรมที่ชุมชนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นประเพณีขึ้นเขาปักธงชัยนะครับก็มีโอกาสนะครับได้แสดงเกี่ยวกับพ่อขุนบางกลางเท้าหรือพ่อขุนบางกลางหาวหลังจากนั้นท่านก็ สถาปนาเป็นพ่อขุนศรีอินทราทิตย์เป็นพ่อของพ่อขุนรามคำแหงซึ่งเป็นยุคสมัยต้นประวัติศาสตร์ของสุโขทัยกับพ่อขุนผาเมืองนะครับอันนี้คือเกี่ยวกับที่พิษณุโลกก็ได้ศึกษาแล้วก็ได้แสดงเป็นองค์สมมตินะครับรวมแล้วสิบกว่าปีนะครับซึ่งเป็นแสดงของพ่อขุนบางกลางเท้ามาตลอดนะครับ สวัสดีครับนี่รายการเสียงตามสายของโรงเรียนบ้านโคกมนของเราประจำวันจันทร์นะครับซึ่งเช้านี้นะครับบรรยากาศที่โคกมนของเรานะครับฝนตกปรอยๆมานะครับ บ้านเราก็จะมีหมอกนะครับเพราะฉะนั้นธรรมชาติไม่รู้จะไปหาที่ไหนที่เรา จะดีที่สุดสำหรับน้ำหนาวก็คือโคกมนของเรานะครับเช้านี้นะครับเราจะเจอกันนะครับยิ้มไหว้ทักทายสวัสดีครับสวัสดีค่ะ ตามวิถีของชาวพุทธนะครับเพราะฉะนั้นเช้านี้นะครับยิ้มแย้มแจ่มใสแล้วคุณครูก็มีบทกลอนนำมาฝากก่อนที่จะมีเรื่องเล่านะครับเพราะฉะนั้นวันนี้คุณครูก็จะมีบทกลอนมีอยู่ว่าคนจะงามงามน้ำใจใช่ใบหน้า คนจะสวยสวยจัญญาใช่ตาหวานคนจะแก่แก่ความรู้ใช่อยู่นานคนจะรวยรวยศีลทานใช่บ้านโต เพราะฉะนั้นคนเราทำบุญไว้นะครับอ่าเพราะเราจะได้มีสิ่งดีๆในชีวิตอ่าเพราะว่าเราเป็นวิถีไทยวิถีพุทธอ่าเราทำก็คือทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่วนะครับนี่คือกฎของศาสนาพุทธที่เรายึดถือและก็มีความเชื่อของเราชาวพุทธทำแบบนี้นะครับอ้าวช่วงต่อไปนะครับจะมีเพลงเปิดให้ฟังนะครับวันนี้มีเพลงที่เพราะๆครับเราเป็นคนไทยนะครับสยามเมืองยิ้มอ้าวยิ้มกันหน่อยครับวันนี้เช้านี้ครับ อาอาสานะครับก็จะมีนักศึกษาวิชาทหารนะครับไปอาสาช่วยชุมชนที่ผ่านมานะครับ ก็ไปช่วยทำผา รอยเท้าอาโคซอนะครับของป่าไม้น้ำหนาว ก็จะใช้นักศึกษาวิชาทหารของเรานะครับไปช่วยตัดไม้ไปช่วยปั้นรูปนะครับเพราะฉะนั้นอันนี้คือกิจกรรมอาสาและต่อมานะครับตอนนี้ก็คืออันซีนคือน้ำตกตาดใหญ่นะครับที่ผ่านมานะครับนักศึกษาวิชาทหารก็ไปช่วยกันพัฒนาให้น้ำตกกว้างขึ้นแล้วก็ไปทำฝายนะครับในยามหน้าแล้งนะครับกิจกรรมตรงนี้นะครับก็จะเป็นกิจกรรมอาสาของนักศึกษาวิชาทหารนะครับหรืองานศพนะครับก็จะพานักเรียนไปช่วยกันนะครับ จัดดอกไม้งานศพบ้างนะครับงานบวชแล้วก็จัดนะครับงานแต่งแล้วก็ช่วยถ้ามีโอกาสนี่คือช่วยชุมชนนะครับ กิจกรรมต่างๆไม่ว่าจะเป็นวัดบวรวัดบ้านโรงเรียน ส่วนมากจะพาเด็กทำกิจกรรมนี้เพราะว่าโรงเรียนของเรามีเอกลักษณ์ก็คืออยากให้เด็กมีจิตอาสาพัฒนาชุมชนคือเป็นเอกลักษณ์ของโรงเรียนเรานะครับโรงเรียนบ้านโคกมนของเรา ครับกิจกรรมของเรานะครับแต่ละวันนะครับ การสอนนะครับช่วงนี้มีครูเยอะ การแบ่งการสอนตารางสอนนะครับในสัปดาห์นี้นะครับคุณครูนิยมก็สอน ยี่สิบเอ็ด คาบนะครับสอนในระดับชั้นม หนึ่ง ถึงม หก นะครับ วิชาที่สอนคือสังคมประวัติศาสตร์นะครับแล้วก็กิจกรรมที่ตั้งแต่เช้านะครับสอนนักเรียนก็คือ ตามตารางสอนนะครับม หนึ่ง ม สอง ม สาม หลังจากพักเที่ยงนะครับคุณครูก็จะกลับไปบ้านไปซักผ้านะครับเพราะว่าบ้านไม่ไกลนะครับใช้เวลาตรงนี้ไปซักผ้า ไว้นะครับเพราะว่าที่นี่อากาศมันเปลี่ยนแปลงบ่อยๆอยู่เรื่อยๆนะครับต้องเตรียมการไว้นะครับหลังจากนั้นนะครับกลับมาสอนช่วงบ่ายนะครับ ก็สอนในกิจกรรม วิชาสังคมศึกษาหรือบางครั้งนะครับก็จะมีกิจกรรมนักศึกษาวิชาทหารนะครับก็คือดูแลเกี่ยวกับเรื่องของ นักศึกษาวิชาทหารปีหนึ่งปีสองปีสามนะครับให้รู้เกี่ยวกับรักษาดินแดนของประเทศไทย และก็มีกิจกรรมชุมนุมนะครับก็ ที่หน้าห้องก็จะมีกิจกรรมคือตัดผมนะครับมีโอกาสก็จะให้รุ่นพี่สอนรุ่นน้องตัดผมกันนะครับ ครับหลังกิจวัตรหลังเลิกเรียนของคุณครูนิยมนะครับ มีโอกาสก็จะพานักเรียนนะครับฝึกการทำน้ำสลัดนะครับการตีน้ำสลัดของเรานะครับ ก็จะเป็นสูตรที่มีคนชื่นชมติดใจนะครับอร่อยนะครับมีคนสั่งทำอยู่บ่อยๆนะครับก็จะพานักเรียนทำสลัดแล้วก็ น้ำสลัดด้วยนะครับ ทำเป็นแพ็กเกจนำไปขายที่ตลาดนะครับซึ่งตลาดอยู่ติดกับโรงเรียนครับก็จะมีขายวัน วันจันทร์วันพฤหัสนะครับและมีโอกาสนะครับเราขยายเครือข่ายไปขายที่น้ำหนาวนะครับ วันพุธนะครับอ่านี่คือเกี่ยวกับเรื่องอาชีพนะครับแล้วก็โรงเรียนของเราก็มีโรงเรือนเกี่ยวกับปลูกผักสลัดด้วยอ่าก็ส่งเสริมอาชีพให้เด็กได้ฝึกได้ทำนะครับและอีกหนึ่งกิจกรรมนะครับ อีกกิจกรรมหนึ่งครับอ่าก็จะฝึกเด็กให้เขียน ตัวอักษรนะครับการเขียนโฟมการตัดโฟม กิจกรรมต่างๆเพราะว่าบางอย่างฝึกการเขียนใช้ในการเขียน ศิลปะ ในงาน บวชงานศพที่นี่ยังมีการเขียนโฟมนะครับหลังจากนั้นนะครับก็จะ เข้าป่านะครับหลังเลิกเรียนก็จะไปสำรวจน้ำตกบ้างนะครับไปดูพืชพันธุ์บ้างนะครับซึ่งในน้ำหนาวนะครับจะมีน้ำตกในการสำรวจก็คือน้ำตกตาดใหญ่น้ำตกทิดมีน้ำตกตาดฟ้าน้ำตกนคราชตาดหมอกนะครับ ก็จะพาให้เห็นว่าการฝึก สำรวจนะครับเราเข้าป่าเนี่ยได้เห็นอะไรใหม่ๆนะครับเป็นการ ศึกษาธรรมชาติให้ได้เห็นว่านี่คือบ้านเราน้ำหนาวยังมีทรัพยากรที่ดีเด่นนะครับแล้วก็มีโอกาสไปช่วยเหลือนะครับกรมป่าไม้นะครับในการที่จะทำเสากิโลที่อำเภอน้ำหนาวนะครับการเขียนตัวอักษร ก็ไปช่วยที่อำเภอน้ำหนาวนะครับนี่คือกิจกรรมหลังเลิกเรียน ครับในช่วงปิดเทอมนะครับโรงเรียนก็จะมีการวางแผนตารางนะครับอยู่เวรยามนะครับไม่ได้ปิดเทอมเฉพาะนักเรียนครับแต่ครูมีงานนะครับ ก็จะมีมอบหมายทางไลน์นะครับไม่ว่าจะเป็นการพัฒนาตนเองพัฒนาการเรียนการสอนนะครับปัจจุบันนี้สำนักงานเขตพื้นที่ก็ให้คณะคุณครูนะอบรมผ่านออนไลน์นะครับเพราะฉะนั้น ปิดเทอม ปิดเฉพาะนักเรียนแต่ครูยังมาดูแลโรงเรียนแล้วก็มีเวรยามด้วยนะครับหลังจากนั้นนะครับเราก็จะมีกิจกรรม ครูก็จะมี อบรม แล้วก็มา หาเรียนรู้สิ่งใหม่ๆจากออนไลน์นะครับเตรียมการเรียนการสอนใหม่เราต้องทันสื่อเพราะฉะนั้น อะไรใหม่ๆนะครับในโลกาภิวัตน์เนี่ยเด็กยุคนี้ใช้สื่อการสอนแบบไหนเราเรียนแบบไหนเราเรียนผ่านออนไลน์ก็ได้เพราะฉะนั้นการเรียนการศึกษาปัจจุบันนี้เราก็ต้องเข้าถึงตัวเด็กมากที่สุดหรือการทำจับกลุ่มไลน์กลุ่ม Facebook เพื่อที่จะนำกระบวนการเรียนรู้ส่งให้เด็ก มีการบ้านมีอะไรเตรียมการไว้นะครับอ่านี่คือ เราหยุด แต่การศึกษาทั่วโลกยังไม่หยุดเพราะฉะนั้นคุณครูก็ต้องพัฒนาตนเองอยู่ตลอดเวลาหาโปรแกรมคอมพิวเตอร์หาสื่อใหม่ๆหาห้องเรียนใหม่ๆนะครับซึ่งปัจจุบันนี้ผมก็สอนใน Google Classroom นะครับก็ตั้งห้องเรียนมาเสร็จแล้วก็เอาเนื้อหาสาระ ส่งให้นักเรียนให้เรียนเข้าในรหัสวิชาเรียนนักเรียนก็จะมีห้องเรียนวิชาสังคมวิชาประวัติศาสตร์วิชาการงานอาชีพซึ่งจะลิงก์เข้าไปไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ เรื่องราวที่เราสอนยกตัวอย่างเช่นวิชาสังคมนะครับอย่างภัยพิบัติเนี่ย เราก็เคยอ่านแต่ในหนังสือนะครับแต่ตอนนี้เด็กในปัจจุบันนี้มีโทรศัพท์คุณครูก็ทำคลาสรูมนะครับหลังจากนั้นก็ส่งลิงก์ใน YouTube ให้ดูว่า ภัยวิบัติของพายุสึนามิซึ่งเราลิงก์เข้าไปกับ YouTube เด็กก็จะได้ดูใน มือถือของตนเองด้วยการศึกษาปัจจุบันเนี่ยมันใกล้มากใกล้มือของนักเรียนนะครับหรือการทำข้อสอบนักเรียนสามารถทำอยู่ใน มือถือแล้วก็ส่งข้อสอบมาให้คุณครูได้อ่านี่คือการเรียน ทันสมัยปัจจุบันเนี่ยเป็นแบบนี้เพราะฉะนั้นจะมัวแต่เอานักเรียนจดสมุดมันไม่ได้นะครับต้องพัฒนาให้เท่ากับสื่อต่างประเทศและก็ห้องเรียนต่างประเทศต้องพัฒนาตนเองอยู่เสมอครับ
ครับวันนี้ขอต้อนรับสู่อาณาจักรของคิดบิวดิ้งครับ อ่าผมธนาทิพย์แห่งคิดบิวดิ้งสวัสดีครับ